ตอนนี้ก็เดี๋ยวทำการขุดหลุม3หลุมครับ หลุม3หลุม เอาให้ได้ระดับเท่ากันนะครับ3หลุมนี้ ชิ้นส่วนก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับแคมป์ ชั่วคราวครับแคมป์ชั่วคราวนอนได้ครับให้คนขับแมคโครนอนได้ โอ้เจ๊ทำอะไร
เนี่ยจะปักเสาใส่ไฟโซลาร์เซลล์
โอ้ เอา ทำงานอย่าอู้ โอ้โห เดี๋ยวครับ เสานี้เสาอะไรเนี่ย
เสาแป๊บประปา
เป็นโซลาร์เซลล์ใช่ไหมเสา
โซลาร์เซลล์ใส่ไฟโซลาร์เซลล์
โอ้สบายสบาย โซลาร์เซลล์ครับ เดี๋ยว ขุดหลุมสุดท้ายเสร็จก็เดี๋ยวเราก็จะสวมนะครับ จะออกแบบมารูปแบบลักษณะอย่างไรเดี๋ยวค่อยติดตามชมครับผม ดูว่าจะบังแดดบังฝนได้ไหมนะ โอ้นี่อะไรนี่
ใช่
ไฟใช่ไหมนี่โซลาร์เซลล์
ไฟโซลาร์เซลล์
โอ้ เดี๋ยวคลายน็อตก่อนคลายตัว คลายให้มัน แจอยู่ในรถดำอ่ะ แบบนี้ก็สว่างครับไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับ ดีมากเลยความคิดใครเนี่ย
ความคิดเจ๊
ความคิดเจ๊บอก เอา
จับหน่อยดิ
เดี๋ยวได้เหล็กแป๊บมาแล้วครับเดี๋ยวเราจะสวม ขั้นกลางระหว่างเสา3ต้นนี่แหละครับ วันนี้ใช้งานเจ๊หน่อย เข้ากันแล้วก็ เอา ครับตอนนี้เราก็ ยกเสาขึ้นแล้วครับเสา3ต้นนะครับ พอยกเสาขึ้นเสร็จเราก็เดี๋ยวเอาเต็นท์มามัดกับเชือกแล้วก็ดึงนะครับ เอาใกล้ความจริงแล้วครับผม เอาประเทศไทย
มันจะล่มทันไหมเนี่ย
ฮะ เดี๋ยวขาดเด้อ
เบา
เอา มา
ๆลมมันแรงอ่ะ
เดี๋ยวดึงมาเรื่อย ผ้าใบราคาแพงครับซื้อมา 4,500 ครับผ้าใบนี้ น่าจะเป็นผ้าใบสำหรับ รถคลุมรถนะครับ เอาให้เท่ากันให้เท่ากันแล้วก็ค่อย
เดี๋ยวค่อยเอาไหนนี่จะโดนเลย
เริ่มจะมีร่มแล้วครับเริ่มจะมีร่มแล้ว เดี๋ยวทิศตะวันตกให้ยาวยาวหน่อยครับ เพราะว่าแดดมันจะมาฝั่งนี้นะครับ ให้ยาวกว่าเพราะว่าเดี๋ยว มันจะเป็นร่มเยอะนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราปักเสายึด เต็นท์แล้วครับ เดี๋ยวเราให้แมคโคร ปักหมุดนะครับปักหมุดยึดนะครับ ยึดทั้งสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวค่อยกางนะครับปักหมุดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะกางให้ดูนะครับ